สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังกลับมาพบกันนะคะ กับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีค่ะ เราออกอากาศนะคะ ผ่านทางรูปแบบ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที พี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช แล้วก็ยังผ่านทาง Facebook นะคะ ให้ได้ติดตามกันกับ RMUTP LIVE ค่ะ รวมถึงเรายังออกอากาศผ่านเสียงตามสายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเป็นประจำไปพร้อมๆกันนี้ด้วยค่ะ และสำหรับรายการแม่ครัวหัววิทย์ by ครูชมบีนะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยก็เป็นประจำที่เราจะมีเรื่องราวสาระทางวิทยาศาสตร์อาหารและโภชนาการกับสิ่งรอบตัวเรานะคะที่คุณผู้ฟังเนี่ยสามารถเข้าถึงและก็เข้าใจได้อย่างง่ายๆมาฝากกันในรายการค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังคงอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของกิจกรรมดีๆนะคะที่เป็นกิจกรรมระดับประเทศของเรากับกิจกรรม หนึ่ง จังหวัด หนึ่ง เมนูเชิดชูอาหารถิ่นนะคะในหมวดของอาหารที่กำลังจะเลือนหายไปนะคะแล้วเราก็อยากที่จะคงนะคะอาหารนั้นรสชาตินั้นรูปแบบนะคะและที่สำคัญก็คือคุณประโยชน์ทางอาหารของเมนูอาหารนั้นๆเนี่ยคงไว้ให้กับประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับในวันนี้ค่ะแม่ครัววิทย์ก็เลยมีสองเมนูนะคะที่เป็นตัวแทนจากสองจังหวัดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนจากจังหวัดสระบุรีนะคะนั่นก็คือลาบหัวปลีและก็ตัวแทนจากจังหวัดนครนายกนั่นก็คือน้ำพริกป่ามาดันมาฝากกันในรายการค่ะเริ่มกันที่เมนูแรกนะคะก็คือลาบหัวปลีจากจังหวัดสระบุรีกันนะคะเมนูนี้เนี่ยก็เป็นเมนูอาหารของไทยนะคะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะเมนูเนี้ยหาทานนะคะค่อนข้างที่จะยากแล้วในปัจจุบันก็เลยได้รับนะคะการคัดเลือกนะคะให้เป็นตัวแทนประจำปีพุทธศักราชนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะคะในการเป็นตัวแทนที่จะรักษาลาบหัวปลีเอาไว้ไม่ให้เลือนหายไปจากเมนูอาหารของไทยของจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะด้วยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่ได้จัดกิจกรรมหนึ่งจังหวัดนะคะหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นจังหวัดสระบุรีค่ะก็ได้ทำการส่งนะคะเมนูลาบหัวปลีเข้าไปเป็นหนึ่งในเมนูนะคะที่จะเป็นตัวแทนที่จะอนุรักษ์เมนูเอานี้เมนูเหล่านี้เอาไว้แล้วก็ได้รับการคัดเลือกลาบหัวปลีมีเสน่ห์ยังไงทำไมนะคะถึงได้รับคัดเลือกนะคะเป็นตัวแทนนะคะที่จะคงรสชาติเอาไว้นั่นก็เพราะว่าลาบหัวปลีนะคะเป็นอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดสระบุรีหากพูดถึงลาบหัวปลีแล้วนะคะหลายคนเนี่ยก็จะคิดนะคะแล้วก็มุ่งหน้านะคะไปยังตลาดหัวปลีซึ่งขึ้นชื่อเลยนะคะว่าเป็นหนึ่งในโอท็อปนวัดวิถี ของจังหวัดสระบุรีที่ตั้งอยู่ในอำเภอเฉลิมพระเกียรตินั่นเองค่ะ ดังนั้นค่ะวัตถุดิบหลักๆที่จะใช้เป็นตัวแทนที่ชัดเจนนะของจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็ไม่น่าจะมีวัตถุดิบหลักอื่นนะที่จะมาได้คะแนนเต็มๆอย่างหัวปลีนะคะที่ได้จากกล้วยของไทยนั่นเอง ซึ่งหลายคนนะคะพอพูดถึงหัวปลีเนี่ยก็คงจะคุ้นเคยนะคะเคยทานนะคะรู้จักรสชาติรู้จักรูปลักษณ์ของหัวปลีกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ในคุณผู้ฟังนะคะบางท่านเนี่ยก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยมากเท่าไหร่นักมีการนำมาประกอบเป็นเมนูอาหารเนี่ยได้ ไม่หลากหลายเมนูนะคะเท่ากับผักชนิดอื่นๆแต่ เอกลักษณ์นะคะของหัวปลีคุณประโยชน์ของหัวปลีเนี่ยมีมากมายนะคะเราก็จะเห็นนะคะในหลายๆเมนูที่เป็นเมนูเกี่ยวกับอาหารสุขภาพเนี่ยได้ใช้หัวปลีเป็นวัตถุดิบหลักในการประกอบนั่นเองคราวนี้เรามาทำความรู้จักกับหัวปลีกันก่อนนะคะหลายคนคงเคยเห็นต้นกล้วยแล้วก็ดอกของกล้วยซึ่งดอกของกล้วยเนี่ยก็คือหัวปลีหรือปลีกล้วยนั่นเองที่เราเรียกกันว่า banana flower หรือ banana blossom หลายๆคนเนี่ยคงเคยทานหัวปลีที่มากับผัดไทยบางคนก็ทานนะคะแกล้มกันไปนะก็จะมีรสชาติฝาดๆมันๆหัวปลีเนี่ยเขามีธาตุเหล็ก ที่ช่วยในการป้องกันนะคะโรคโลหิตจางได้โดยเฉพาะในกลุ่มนะคะของคุณแม่นะที่สูญเสียเลือดไประหว่างการคลอดบุตรหรือผู้หญิงนะคะที่มีประจำเดือนนะคะที่มีการสูญเสียเลือดในแต่ละเดือนเนี่ยก็จะทานหัวปลีนะคะเพื่อช่วยบำรุงเลือดต่างๆเหล่านั้นที่เสียไปนอกจากนั้นหัวปลียังช่วยลดอาการหน้ามืดแล้วก็เวียนศีรษะซึ่งก็มี รายงานงานวิจัยเกี่ยวกับหัวปลีเขาก็พบว่าหัวปลีเนี่ยนะคะจะสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดแล้วก็ควบคุมระดับน้ำตาลเนี่ยให้คงที่ในร่างกายได้รวมถึงช่วยลดการอักเสบในร่างกายเนื่องจากมีปริมาณของสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในปริมาณที่สูง และจากการที่หัวปลีเนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงนะคะก็เลยได้มีการทำงานวิจัยต่อไปก็ได้ไปพบในเรื่องของคุณสมบัติในการเป็นสารต้านเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเชื้อราเชื้อแบคทีเรียรวมถึงเชื้อไวรัสด้วยนั่นเองค่ะโดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะคุณผู้ฟังถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสที่จะได้ลองลิ้มชิมรสหัวปลีนะคะเพราะว่าหัวปลีเนี่ยส่วนใหญ่จะทานในรูปแบบของเป็นหัวปลีสดอยู่แล้วก็ไม่ควรที่จะหลีกเลี่ยงในการทาน วัตถุดิบดีๆอย่างนี้นะคะเราก็อาจจะเรียกหัวปลีว่าแทบจะเป็นเหมือนเอ่อเป็นเป็น super raw material เลยก็ได้นะคะเหมือน superfruit ต่างๆนะคะที่เรากำลังได้รับความ สนใจจากทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะเพราะว่ามีคุณประโยชน์ทางคุณค่าทางโภชนาการสูงมากแถมยังมี ส่วนช่วยในเรื่องของเป็นสารต้านอนุมูลอิสระรวมถึงเป็นส่วนของเอ่อมีคุณสมบัติในการต้านเชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่จะก่อให้เกิดโรคหรือก่อให้เกิดอันตรายกับสุขภาพของเราได้นะคะซึ่งก็เป็นวัตถุดีๆนะคะวัตถุดิบดีๆที่เราควรจะนำมาใช้ประกอบอาหารกันเยอะๆนั่นเองค่ะดังนั้นค่ะลาบหัวปลีนะคะเมื่อมีวัตถุดิบหลักดีๆอย่างหัวปลีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งนะคะหนึ่งสิ่งที่คนไทยอย่างเรานะจะช่วยกันสนับสนุนให้เมนูนี้เนี่ยคงอยู่สืบต่อไปชั่วลูกชั่วหลานของประเทศไทยเรานั่นเองก็ถ้าใครนะคะมีโอกาสนะคะได้ไป เที่ยวนะคะหรือว่าอาศัยอยู่ในจังหวัดสระบุรีมีวัตถุดิบหลักดีๆแบบนี้แล้วนะคะก็ อยากจะให้ได้ลองช่วยกันส่งเสริมให้วัตถุดิบนี้นะคะมีความแพร่หลายเข้าสู่หลายๆจังหวัดเข้าถึงคนทานในทุกช่วงวัยมากขึ้นหรือถ้าใครนะคะเอ่ออยู่คนละพื้นที่นะคะหรือว่าอยู่ไกลนะคะจากพื้นที่ของสระบุรีก็สามารถที่จะทำเองได้ซึ่งวันนี้แม่ครัวหัววิทย์ก็มีสูตรของการทำลาบหัวปลีมาฝากกันนั่นเองค่ะการทำลาบหัวปลีนะคะอันดับแรกเราก็ต้องเตรียมเครื่องทำลาบหัวปลีกัน ซึ่งก็จะเป็นหัวปลีสดนะคะที่เราได้มาจากต้นกล้วยนะคะเราก็จะนำหัวปลีนั้นเนี่ยมาต้มหัวปลีกล้วยนะคะจะใช้เป็นหัวปลีกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะเราจะใช้แต่ใจของหัวปลีมาเท่านั้นแล้วก็นำมาต้มในน้ำสะอาดจากนั้นเมื่อเราทำการต้มในน้ำสะอาดเรียบร้อยแล้วเราจะต้มลงไปในน้ำสะอาดที่เดือดจัดประมาณยี่สิบนาทีหรือจนกว่าจะสุกนิ่มเราสามารถที่จะ ทดสอบนะคะได้ด้วยตัวเองเพราะว่าขนาดของหัวปลีที่ได้รับมาอาจจะเล็กหรือจะใหญ่เนี่ยแตกต่างกันไป เราสามารถที่จะดูเนื้อสัมผัสณตรงนั้นได้ด้วยตัวเองด้วยแล้วเมื่อเราทำการต้มนะคะหัวปลีเนี่ยจนสุกนิ่มแล้วอันดับต่อไปนะคะถ้าเราอยากจะให้หัวปลีมีรสชาตินะคะมีเนื้อสัมผัส texture ที่ดีขึ้นเราก็ควรที่จะนำไปแช่ในน้ำเย็นจัดนะคะอาจจะเป็นน้ำนะคะเราก็ใส่น้ำแข็งเอาไว้ แล้วก็นำหัวปลีที่ต้ม เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเอามาแช่เอาไว้ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการในการรักษาเนื้อสัมผัสของหัวปลีไม่ให้นิ่มเละจนเกินไป การที่นำมาแช่น้ำเย็นนะคะ อุณหภูมิที่ลดลงเนี่ยจะช่วยทำให้ texture นะคะของหัวปลีเนี่ยมีความ firm มากยิ่งขึ้นนะเมื่อนำมาประกอบเป็นอาหารต่อๆไปเนี่ยก็สามารถที่จะคง texture เหล่านั้นเอาไว้ได้ แล้วคนที่มาทานก็จะรู้สึกนะคะถึงความ firmness ของตัวหัวปลี มีความกรอบนะคะแล้วก็มีรสชาติที่เด่นชัดของปลีกล้วยมากขึ้นนั่นเองค่ะเมื่อเราเตรียมนะคะหัวปลีเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็จะมาเตรียมส่วนผสมที่เป็นส่วนของเครื่องแกงทำลาบกันค่ะ วัตถุดิบนะคะก็จะมีในส่วนของตะไคร้นะที่เป็นสมุนเหล่าสมุนไพรต่างๆนะคะจะถูกนำมาใช้หมดนะไม่ว่าจะเป็นตะไคร้นะคะนำมาซอยประมาณสิบกรัม กระเทียมอยากได้กระเทียมหอมนะคะมีรสชาติเผ็ดร้อนชัดเจนนะคะก็เลือกเป็นกระเทียมไทยสิบกรัม ข่านำมาซอยนะคะเลือกใช้ข่าอ่อนๆหน่อยก็ดีนะเพราะว่าเราจะได้สามารถทานส่วนผสมของสมุนไพรต่างๆไปได้ด้วยนะเพราะว่ายิ่งถ้าเป็นข่าที่แก่มากเนี่ยตัวของ เอ่อใยอาหารของเขาจะมีความแข็งแล้วก็เหนียวค่อนข้างสูงนะคะส่วนใหญ่แล้วเราก็จะใช้ ตะไคร้กับข่าเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบนะคะเราไม่ค่อยได้ทานกันเพราะว่ามีในส่วนของไฟเบอร์เขาเนี่ยที่ที่แข็งแล้วก็เหนียวยากต่อการกัดขาดแต่จริงๆแล้วส่วนต่างๆเหล่านี้เป็นประโยชน์มากเพราะว่าถือว่าเป็นพรีไบโอติกนะคะที่จะนำไป ใช้เป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ดีกับร่างกายเราที่เป็น normal flora ในร่างกายเราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะคะในการเพิ่มจำนวนให้มีมากในร่างกายเราดังนั้นเลือกในส่วนที่เป็นตะไคร้อ่อนๆนะคะข่าอ่อนๆนะคะมาซอยซะหน่อยกลิ่นรสอาจจะ drop นะคะเราก็อาจจะมีส่วนผสมของเอ่อทั้งในส่วนที่เป็นแก่แล้วก็อ่อนเนี่ยผสมกันนะคะค่อยๆหัดทานไปก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์จากใยอาหารหรือไฟเบอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเองนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีในส่วนของหอมแดงนำมาซอยอีกสิบกรัมแล้วก็พริกแห้งค่ะสดใหม่นะคะอย่าเก็บพริกแห้งเอาไว้นานเนื่องจากไม่งั้นเนี่ยเราจะไปเจอในส่วนของเชื้อพวกอัลฟาท็อกซินแทนที่จะได้รับคุณประโยชน์ความอร่อยนะคะจากพริกกลับกลายจะได้เป็นในส่วนของเชื้อราจากอัลฟาท็อกซินแทนนั่นเองเมื่อเรามีส่วนผสมของเครื่องแกงพร้อมแล้วนะคะวิธีทำของเรานะคะเราก็จะตั้งกระทะใช้ไฟกลางนะคะค่อนข้างอ่อนๆค่อยๆใส่ในส่วนของส่วนผสมที่เป็นเครื่องแกงลงไปก่อนไม่ว่าจะเป็นพริกแห้งตะไคร้กระเทียมหอมแดงข่านำไปคั่วในกระทะนะคะให้สุกพอดีจากนั้นปิดไฟแล้วก็นำมาตักใส่ครกโขลกให้ละเอียดหรืออาจจะนำมาปั่นก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ยก็จะไม่ได้นำไปคั่วอาจจะนำไปย่างแล้วค่อยนำส่วนผสมต่างๆของเครื่องแกงเหล่านี้เนี่ยมา โขลกนะคะหรือว่ามาปั่นให้ละเอียดก็สามารถที่จะทำได้จากนั้นนะคะเราก็จะนำทั้งส่วนที่เป็นหัวปลีกับส่วนที่เป็นเครื่องแกงมาผสมเพื่อทำลาบกันค่ะส่วนผสมนะคะก็จะมีหัวปลีต้มนะคะเรานำมาสับประมาณสามร้อยกรัม จากนั้นก็เครื่องแกงนะคะที่เราได้ปั่นหรือได้โขลกและเตรียมเอามาไว้ แล้วก็มีปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกสักสองช้อนโต๊ะเกลือนะคะก็เป็นเกลือไอโอดีนสักหนึ่งช้อนโต๊ะและก็ที่สำคัญนะคะก็คือข้าวคั่วประมาณสองช้อนโต๊ะ สิ่งสำคัญนะคะที่ขาดไม่ได้ในการทำลาบเนี่ยก็คือข้าวคั่วหรือที่เขาเรียกกันว่าข้าวเจ๊กเชยซึ่งสระบุรีเนี่ยเขามีสินค้า จี ไอ นะที่เป็นประจำถิ่นของเขาเลยนะนอกจากการปลูกหอมแล้วเนี่ยก็คือนอกจากหัวปลีปลูกหอมแล้วก็คือข้าวเจ๊กเชย ข้าวเจ๊กเชยนะคะจะเป็นข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลหรือ จี ไอ เนี่ยต่ำ คนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะสามารถที่จะทานข้าวเจ๊กเชยเนี่ยได้เพราะว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยที่จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเนี่ยไม่สูงมากไม่ทำให้ปริมาณน้ำตาลในร่างกายเนี่ยเพิ่มมากขึ้นสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน รวมถึงคนที่ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็บุคคลทั่วไปเลยนะคะก็สามารถที่จะทานข้าวเจ๊กเชยเนี่ยได้ดังนั้นก็ไม่น่าแปลกนะคะว่าทำไมเนี่ยข้าวคั่วนะคะฉบับของสระบุรีนะคะถึงจะเฉพาะเจาะจงมาที่ข้าวเจ๊กเชยในการทำข้าวคั่วนั่นเองค่ะดังนั้นเมื่อเรามี เครื่องนะคะในการทำลาบเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลยตักหัวปีนะคะต้มสับแล้วเนี่ยใส่อ่างลงไปผสมแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันดีจากนั้นปรุงรสชาติจะเอาเค็มจะเอาเปรี้ยวจะเอาหวานหรือจะเอารสชาติกลมกล่อมเราก็สามารถที่จะใส่ทั้งน้ำขามมะขามเปียก ข้าวคั่วเกลือหรือจะใส่ในส่วนของเอ่อในเครื่องปรุงเพิ่มเติมอย่างผักโรยหน้าอย่างผักชีฝรั่งนะคะคลุกเคล้ากันให้เข้ากันเนี่ยก็สามารถที่จะทำได้นอกจากนั้นนะคะถ้าเราอยากจะนำไปให้ความร้อนก็สามารถที่จะตั้งนะคะลาบเนี่ยลงไปในกระทะนะคะอาจจะใช้กระทะใส่น้ำมันพืชเล็กน้อยใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ตักส่วนผสมที่เราคลุกเคล้ากันเมื่อกี้เนี่ยลงไปผัดให้แห้งแล้วก็ปิดไฟ จากนั้นก็สามารถที่จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟอาจจะกินลาบควบคู่กับผักสดหรือจะเป็นผักต้มนะคะหรือจะมีเครื่องเคียงที่เป็นในส่วนของโปรตีนเพราะเราไม่ได้ใช้ เนื้อสัตว์เลยอย่างเนื้อหมูเราก็ไม่ได้ใช้เลยเพราะเราใช้แต่ในส่วนของหัวปลีเราก็สามารถที่จะ เสริมไปด้วยไข่ต้มนั่นเองค่ะก็เป็นยังไงมั่งคะสำหรับเมนูลาบหัวปลีนะคะที่เป็นเมนูของเอ่ หนึ่งรสชาตินะคะที่ขาดหายไปนะที่อยากจะคงไว้ของจังหวัดสระบุรีนั่นเองค่ะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเมนูที่ให้คุณประโยชน์ทางสารอาหารรวมไปถึงคุณค่านะคะทางโภชนาการแบบเต็มๆนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรายังมีเหลืออีกหนึ่งเมนูนะคะที่มาฝากกันในสัปดาห์นี้จะเป็นเมนูอะไรติดตามได้ในช่วงที่สองของแม่ครัววิทย์บายครูชมบีค่ะ ค่ะก็ขอต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแม่ครัวหัววิทย์บายครูชมบีค่ะในวันนี้นะคะที่เราได้พูดกันไปนะคะถึงเกี่ยวกับเมนูอาหารที่ได้รับคัดเลือกให้เป็นเมนูนะคะของพื้นถิ่นจังหวัดนั้นๆเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศไทยนะในหมวดของรสชาติที่กำลังจะเลือนหายไปนะดังนั้นเราไม่อยากจะให้เกิดการเลือนหายไปเราต้องช่วยกันรักษาเมนูอาหารต่างๆเหล่านี้และก็เผยแพร่ให้ได้เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศทั้งในประเทศและก็ทั้งต่างประเทศกันค่ะ ในช่วงแรกเราพูดกันไปถึงเมนูลาบหัวปลีนะคะจากจังหวัดสระบุรีช่วงที่สองก็มีอีกหนึ่งเมนูนะคะนั่นก็คือในส่วนของน้ำพริกป่ามะดันนั่นเองค่ะจากจังหวัดนครนายก มะดันนะคะถือว่าเป็นพืชท้องถิ่นที่ขึ้นตามคันนาเป็นพืชที่ทนแล้งและก็สามารถอยู่ในน้ำท่วมขังได้ จะออกผลตามฤดูนะคะประมาณแปดเดือนนะคะในช่วงกรกฎาคมถึงกุมภาพันธ์ จะมีช่วงว่างๆเพื่อตัดแต่งกิ่งเพราะมะดันนะคะเขาจะมีกาฝากที่ชาวบ้านเนี่ยเรียกกันว่ารกมะดัน และมะดันนะคะก็เป็นผลไม้ที่พบได้ในทุกภาคแต่พบว่าปลูกมากในภาคกลางโดยเฉพาะในจังหวัดนครนายกค่ะ ดังนั้นไม่น่าแปลกใจค่ะนครนายกมีการจำหน่ายมะดันทั้งในรูปแบบมะดันสดมะดันแปรรูปมะดันดองมะดันเชื่อมนะคะรวมถึงเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เรียกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ โอท็อป ระดับสี่ดาวของจังหวัดนครนายก ที่ได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมงานออกร้านแสดงสินค้าเป็นตัวแทน โอท็อป ของจังหวัดนครนายกบ่อยๆนั่นก็จะเป็นตัวของมะดันแช่อิ่มอบแห้งนะคะที่เกษตรกรผู้ปลูกมะดันของเอ่อชาวจังหวัดนครนายกเนี่ย ได้ส่งเสริมการปลูกแล้วก็การแปรรูปมะดันเนี่ยกันเป็นอย่างดีเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของการผลิต เพาะปลูกแล้วก็ยกระดับผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าจะเป็นวัตถุดิบ จี ไอ เนี่ยของจังหวัดนั้นๆได้เลย และก็ไม่น่าแปลกใจค่ะว่าทำไมจังหวัดนครนายกถึงได้ส่งเมนูน้ำพริกปลาป่ามะดันนะคะมาเป็นเมนูที่ต้องการจะอนุรักษ์เอาไว้นะคะในส่วนของวิธีการทำสูตรแล้วก็รสชาติ เพราะว่าเป็นหนึ่งในเมนูที่ได้ใช้มะดันเป็นวัตถุดิบหลัก และก็ถือว่าเป็นเมนูที่มีคุณค่าทางอาหารเนี่ย มากมายเช่นเดียวกันค่ะพูดอย่างนี้เนี่ยเริ่มอยากรู้จักนะคะว่าน้ำพริกป่ามะดันเนี่ยมีขั้นตอนมีส่วนผสมอย่างไรแล้วใช่ไหมคะอ่ะแม่ครัววิทย์ก็มีมาฝากกันค่ะ ส่วนผสมของน้ำพริกป่ามะดันนะคะขาดไม่ได้เลยตามชื่อต้องมีมะดัน ก็จะใช้ในส่วนของเนื้อมะดันสดๆเลยนะคะที่ได้จากจังหวัดนครนายกเลยประมาณห้าร้อยกรัมหรือครึ่งกิโลเราเลือกมาแต่เนื้อนะคะในส่วนที่เป็นเม็ดหรือเป็นส่วนที่อาจจะทานยากหน่อยอาจจะเปลือกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะมีการตัดแต่งเราจะใช้ส่วนที่สามารถที่จะทานได้นะคะเอามันทำเป็นน้ำพริกให้อย่างกลมกล่อมเลยแล้วก็ยังมีในส่วนของพริกจะไม่เป็นน้ำพริกเลยนะคะถ้าไม่มีพริกเราก็จะใช้ทั้งพริกใหญ่นะคะสามร้อยกรัมพริกขี้หนูแห้งจินดาสองร้อยกรัมหรือนะคะอยากจะเติมพริกแห้งลงไปส่วนผสมเนี่ยก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนชอบนะคะปรับเปลี่ยนได้นะคะตามใจชอบนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของสมุนไพรนะคะในการทำน้ำพริกนะคะไม่ว่าจะเป็นหอมแดงสองร้อยกรัมกระเทียมสองร้อยกรัมแล้วก็มีแต่งรสชาตินะคะเราใช้น้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวใช้กะปินะคะน้ำปลารวมไปถึงเครื่องนะคะในน้ำพริกอย่างกุ้งแห้งเราก็ใช้อยู่ที่หนึ่งร้อยกรัมรวมไปถึงในส่วนของเนื้อปลานะคะถ้าเราอยากจะใช้นะเราก็สามารถใช้เนื้อปลาอย่างปลาทูนะคะก็สามารถที่จะใช้ได้ค่ะสักห้าร้อยกรัมเมื่อเราเตรียมส่วนผสมเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงขั้นขั้นตอนของการทำขั้นตอนการทำน้ำพริกป่ามะดันเนี่ยช่วงแรกนะคะจะทำการเตรียมส่วนผสมซะก่อน ให้นำพริกไปล้างให้สะอาดวัตถุดิบต่างๆเนี่ยเราล้างเราก็มาเตรียมนะคะให้สะอาด จากนั้นก็นำพริกใหญ่พริกขี้หนูแห้งหอมแดงกระเทียมนำไปคั่วไฟปานกลาง ให้สุกแล้วก็พักไว้ จากนั้นนะคะก็นำกะปินะคะมาห่อในใบตองแล้วก็ไปย่างเพื่อให้ได้รสชาติกลิ่นรสรวมถึงสุขลักษณะที่ดีในการทานแล้วก็นำส่วนผสมทั้งหมดที่เราได้เตรียมไว้ย่างไว้ไปคั่วไว้เนี่ยนำมาผสมกัน แล้วก็ปั่นหรือจะโขลกรวมกันก็ได้นะคะให้ละเอียดจากนั้นก็นำมาผัดค่ะเพื่อให้เป็นน้ำพริกนั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะเมื่อเราเตรียมส่วนผสมแล้วเราอยากจะใส่เนื้อปลาเราก็สามารถที่จะ มีในส่วนของปลาอย่างที่ได้บอกไว้เป็นปลาทูเนี่ยเพิ่มเติมนะคะเราจะแกะและเราก็จะนำส่วนของ เอ่อเนื้อนะคะมาใช้ต้อง สังเกตดูดีๆนะคะเพราะว่าในส่วนของก้างหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเล็กแหลมเป็นอันตรายกับผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กนะคะคนชราหรือ วัยไหนก็ตามตัวส่วนของก้างนะคะในส่วนของเนื้อปลาต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมดูแลนะเพราะจะก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ที่บริโภคเข้าไปได้นะอันนี้ก็ก็ต้องเพิ่มความระวังในการแกะเนื้อปลาเนี่ยสักหน่อยหนึ่งนะคะจากนั้นค่ะเมื่อเราเตรียมนะคะส่วนผสมต่างๆเราก็จะมาตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะเพราะว่าอาจจะทำให้สุกเร็วร้อนเร็วแต่ของทุกอย่างที่เราเตรียมไว้อาจจะเกิดการไหม้ได้เนื่องด้วยไซส์นะคะแล้วก็ชนิดของวัตถุดิบแตกต่างกันไปเมื่อโดนความร้อนนะคะที่ร้อนมากร้อนเร็วเนี่ยอาจจะทำให้ส่วน ที่อยู่ใกล้กับความร้อนได้รับความร้อนมากกว่าแล้วเกิดการไหม้ได้ดังนั้นเราควรจะใช้ไฟนะคะในระดับปานกลางหรือค่อนข้างอ่อนลงมาเลยเริ่มต้นนะคะเมื่อกระทะเราร้อนแล้วนะคะให้ใส่น้ำมะขามเปียกน้ำตาลมะพร้าวแล้วก็น้ำปลา เคี่ยวนะคะให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากันแล้วก็น้ำตาลเนี่ยละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำมะขามเปียกแล้วก็น้ำปลาจนส่งกลิ่นหอมนะคะเราก็ทยอยใส่หอมแดงนะที่เรานำมาสับให้ละเอียดกระเทียมนำไปสับให้ละเอียดใส่กะปินะคะใส่กุ้งแห้งแล้วก็ใส่พริกนะคะส่วนผสมทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้นะคะลงไป ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันจากนั้นเมื่อคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะตามไปด้วยเนื้อมะดันแล้วก็ปลาทูคลุกเคล้านะคะอย่าให้เละแล้วก็แตกมากจนเกินไปแล้วก็รอเวลานะคะให้ส่วนผสมทุกอย่างเนี่ยสุกดีจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ตักใส่ถ้วย เวลาเสิร์ฟนะคะน้ำพริกป่ามะดันเนี่ยเขาก็จะเสิร์ฟทานควบคู่ไปกับผักสด นะคะหรือจะเป็นผักต้มผักลวกนะคะก็สามารถที่จะนำมากินคู่กันได้เป็นหนึ่งเมนูนะคะที่ถือว่าเป็นเมนูช่วยให้เรานะได้ทานสมุนไพรได้เยอะแล้วก็ทานในส่วนของผักสดและยังมีในส่วนของปริมาณ อาหารควบคู่กันไปนะคะที่เป็นโปรตีนอย่างเนื้อปลาปลาทอดจะเป็นปลานึ่งก็สามารถที่จะทานคู่กันไปกับน้ำพริกป่ามะดันแล้วก็ผักสดได้อย่างอร่อยนั่นเองค่ะถ้าใครนะคะได้มีโอกาสนะคะผ่านไปทางจังหวัดนครนายกนะคะและอยากลองทานน้ำพริกป่ามะดันนะคะก็ คิดว่า น่าจะหาทานกันได้นะคะในตามร้านอาหารต่างๆที่เป็นในส่วนของตัวจังหวัด แล้วก็ถ้าใครนะคะไม่ได้ผ่านไปแต่อยากลองทานก็สามารถที่จะทำทานเองได้ด้วยรสชาติของมะดันเนี่ยมีความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดอยู่แล้วสามารถที่จะ นำมาใช้ในการทำเมนูน้ำพริกเนี่ยได้อย่างแนบเนียนกันเลยนะคะสำหรับรสชาติความเปรี้ยวเหมือนที่เรากับใช้ในส่วนของมะนาวทำก็เพียงแต่ว่าอาจจะต้องหามะดันให้ได้เท่านั้นเองนะคะเพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่ได้มีมะดันขายหรือ ถ้าใครนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยมีการสั่งวัตถุดิบต่างๆเหล่านี้ให้มาส่ง Delivery มาได้เลยนะเราก็สามารถที่จะสั่งนะคะตัวมะดันเนี่ยจากจังหวัดนครนายกได้เลยนะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำจะได้ช่วยกันส่งเสริมพืชผักของไทยเราเนี่ยให้ได้รับการ นำไปใช้ในหลากหลายพื้นที่ส่งเสริมเกษตรกรผู้ปลูกมะดันให้มีรายได้นั่นเองค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะที่ได้รับการคัดเลือกสำหรับตัวแทนนะคะจากจังหวัดนครนายกให้เป็นหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นสำหรับมะดันของน้ำพริกป่ามะดันจากจังหวัดนครนายกนั่นเองค่ะ ก็ฝากคุณผู้ฟังนะคะลองช่วยกันสนับสนุนแล้วก็ให้การตอบรับที่ดีกับผลิตภัณฑ์ อาหารนะคะเมนูอาหารของเราในสมัยอดีตที่เราไม่อยากจะให้เลือนหายไปเนี่ยคงอยู่กับเราเนี่ยไปนานๆฝากคุณผู้ฟังกันไว้นะคะสำหรับสองเมนูนี้ลาบหัวปลีกับน้ำพริกป่ามะดันค่ะท้ายรายการของเราแล้วนะคะก่อนจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก ดับเบิลยู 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 นะคะ มติชน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช มติชนนะคะครัวคุณต่อยนะคะ ดอท คอม นะคะสำหรับสูตรดีๆนะที่ให้คุณมามาฝากคุณผู้ฟังกัน แล้วก็ ดับเบิลยู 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 นะคะเกษตรตำบล ดอท คอม ดับเบิลยู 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 โกเมตแอนด์คุซีน ดอท คอม และก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Wikipedia ที่มีให้แมคโครวิทได้รวบรวมมาฝากกันในสัปดาห์นี้ค่ะสัปดาห์หน้านะคะจะเป็นเรื่องราวของหนึ่งจังหวัดหนึ่งเมนูเชิดชูอาหารถิ่นอะไรก็ติดตามกันได้นะคะสัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ